Record โอเค มาอัดคลิปกันดีกว่าครับ ก็อันนี้เป็น acer F5-573G ครับผมก็ ลูกค้าแจ้งว่าตัวชุดจอมีปัญหานะครับ ก็ทำการเปลี่ยนจอเปลี่ยนสายแพรแล้วยังมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวเรามารื้อดูว่า มัน จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมาแกะเครื่องกันก่อนนะครับ ถึงเอาภาพนี้ออกดีกว่าเนาะ กล้องเล็กเอากล้องเล็กออก เดี๋ยวกล้องเล็กมันกล้องไอตัวกล้องเล็กที่เห็นเนี่ยกล้องเล็กที่เห็นเนี่ยผมเอาไว้ส่องเบอร์อะไร เวลาเรา stream หรือว่าเรา cap วิดีโอครับก็เอาไว้ดูตัวอะไร เดี๋ยวผมเอาออกก่อน ได้อยู่ ไป ลุยกันดีกว่าครับ พอได้ test ระบบเสียงด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าระบบเสียงมันเป็นอย่างไร เพราะว่าบางทีกลัวว่าสเกลเสียงมันสูงเกินไปแล้วมันจะฟังไม่ออก อ่ะ ลุย สำหรับรุ่นนี้ F5 573G ครับ เป็นตัว DDR4 2 สล็อต ก็ แกะเลยไม่ต้อง พูดเยอะครับ แกะเลย เดี๋ยวเราจะมาตรวจอาการก่อนครับ ส่วนจะซ่อมไหวหรือไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้คือรื้อตรวจอาการ เจ้าของเครื่องนำมาฝากไว้ โอเค มีน็อตตัวหนึ่งประกบผิดมาก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแก้ไขให้ ก่อนเปิดฝาหลังเครื่องนะครับ รุ่นนี้จะเป็นการดีไซน์แบบการดึงจากฝาหลัง โดยตรงเลย แต่ก่อนเปิดเครื่องนะครับ จะมีจุดที่ จะต้องดูคือสายลำโพงโซนนี้ ไม่เห็นไหม นะครับ เป็นสายลำโพงโซนนี้จำเป็นที่จะต้องดึงถอยหลัง นะจำเป็นที่จะต้องดึงถอยหลัง อย่างนี้ออกมาครับ ก็โอเคหลุดเรียบร้อยแล้ว ทำการยกออกได้เลย แล้วก็ฝาออกเลยนะฮะ โอเค ในส่วนนี้แกะมาได้ถึงตัวเครื่องแล้วนะครับ โดยทั่วไปแล้วผมก็จะแนะนำให้ปลดแบตเตอรี่ทุกครั้งครับผมที่จะ ก่อน ที่จะรื้อหรือทำอะไรต่อไปก็ต้องปลดแบตเตอรี่ ในเมื่อเราปลดแบตเตอรี่แล้วเนาะ ก็จะรู้เบอร์โค้ดกันเหมือน step ที่ทำทุกครั้งนะครับ ก็ต้องมาคุยเรื่องของ battery type ด้วย มาโอเคครับมาแล้วนะครับ battery type ก็จะได้เป็น acer นะครับก็เป็นแบตของ acer อยู่แล้ว โมเดล AS16B5J ครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ original type เลยของ acer
เปิดมาแล้วดู
ประมาณเบื้องต้นแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนิดหนึ่ง เอาขึ้นกล้องเล็กก่อน น่าจะต้องแอดมิดไว้นะครับเครื่องนี้ ก็เดี๋ยวเช็คเรื่องซ็อกเก็ตก่อนว่ามัน เห็นหรือเปล่าลุยต่อเฟส3แล้วเนี่ยโดนแต่ ลูกค้า มาเยี่ยมเยียนหน้าร้าน โอเคก็ เซตนี้อาจจะต้องมาโฟกัสที่ตัวซ็อกเก็ตก่อนครับเพราะว่ารู้สึกน่าจะผิดรูป อันนึง ผิดรูปไม่เท่าไหร่มีชิ้นลงไปด้วย ใช่ไหม บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ แต่มันเป็นส่วนแค่ต้องเคลียร์ออกแค่นั้น ผมสังเกตเมนบอร์ดแล้วมีการทำอยู่บ้าง ก็มีเรื่องของการแฟลชไบออสเนาะ เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วครับผมที่จะต้องเป็นการทำเบื้องต้นแล้วก็มีการทำ สามม้วนขึ้นจอ โอเคเดี๋ยวเราลองกันดีกว่าว่ามันไปถึงไหน step ไปถึงไหนกัน โอเค step ที่เช็คก็เท่าที่เจอนะครับก็เป็นการที่ว่าสัญญาณ ไม่ออกนะครับแต่ชุดไฟขึ้นตามปกติแล้วนะครับก็จะสังเกตว่ามันจะมี เหมือนตัวเม็ดผลึกทำงานเรียบร้อย แต่ตัวสัญญาณภาพไม่ออก โอเคก็เอาโอเคเป็นการเช็คตามเบื้องต้นเพราะผมใช้ USB tester แล้วมันออกเรียบร้อย อันนี้ก็จะมาดูลายกันว่าถึงไหนอย่างไร โอเค จากที่เคย โฟกัสมานะครับที่ทำตลอดแล้วเนี่ยเคสนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น HM เสียได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องคุยกับเจ้าของก่อน นะครับเพราะว่าตัว interface เอง มันจะอยู่ใน ตัว HM ซึ่งมันจะติดกับตัว CPU อยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็แค่ เช็คอย่างเดียว โอเคครับจบไปในเรื่องของ F5 นะครับไม่มีอะไร ตามนี้ เราเจอกันคลิปต่อไป